ค่ะ
จะมีได้ของ tag team เป็นเที่ยวอะไรกันอีกไหมครับวางแผนกันไหมเรื่องนี้
ฮะต้องบอกมากกี้ครับว่าให้เช็คเอเจนซี่ดีๆ
อ่า แต่ก็ยังไปไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
พูดเล่นพูดเล่น
นี่ไง
เราเข็ดไหมอะมาเจออย่างนั้นไปแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กลัวเนาะ ก็กลัวไหม
อย่ากลัวเลยทำงาน
เอาเหรอ
<laughs> ก็คือเราก็ตั้งใจทำงานให้มันดีที่สุดแหละแต่ว่า
ไม่ใช่คือหมายถึงที่ไปเที่ยวใช่ไหม
ที่ไปเที่ยวแล้วไปโดนเอเจนซี่
อ๋อ ตายแล้ว ที่ไปเที่ยวอันไหนอ่ะ
เอเจนซี่ไงที่โดนหลอก
ที่ ที่โดน
อ๋อตายแล้วทำไมถึงลืมฟื้นเรื่องนี้มาได้ล่ะ หนูอุตส่าห์เงียบๆเรื่องนี้ไปแล้วนะ
ฮะ
ครั้งหน้าเราสัญญาเราจะไม่ทำให้นายโดนโกงไปด้วย
แต่ไม่มีอะไรครับคือความจริงก็มันไม่มีใครรู้ว่าจะโดนอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างมากกี้เขาเคยไปกับทางเอเจนซี่ทางนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คราวหน้าก็ต้องเช็คกันเรียบร้อยแล้วรอบคอบนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรครับแล้วก็ยังไปเที่ยวกันได้เหมือนเดิม
นี่ก็ เลยไม่ใช้เอเจนซี่แล้วจองเองหมด
อ่าใช่ครับ
เรียกว่า tag team เสียตังค์
ค่ะ
อ่า
<laughs> ความทรัพย์ก็เสียตังค์เนาะ
อันนี้
หลังจากที่เสียตังค์ไปแล้ว
เออ อ่ะ
ครับผม
ขอถามมากกี้หนึ่งหลายคนมองว่าไอ้ช่วงนี้เป็นดัน
ค่ะ
ดันน้อง
น้องสาวเข้าวงการด้วยหรือเปล่า
อ๋อก็
อืม
อยากจะให้เขาได้ลองทำงานด้วยเพราะว่า เรารู้สึกว่าเขาน่าจะต้องมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบบ้างแล้วแหละเพราะว่าโตแล้วอายุตั้ง16แล้วก็อยากจะให้เขาทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยมันจะได้
อืม
ใช้เวลาให้อย่างมีคุณค่าเนาะไม่ได้แค่แบบว่ากลับเรียนกลับมาบ้านนั่งดูทีวีเล่นอินเทอร์เน็ตเราไม่อยากให้น้องเราเป็นแบบนั้นเราก็เลยคิดว่าเขาต้องรู้สึกเหนื่อยบ้างอ่ะคือเขาต้องแบบว่าไปทำงานฉันจะมีเวลาอ่านหนังสือสอบไหมฉันจะมีนู่นนี่นั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้รู้สึกขยันแล้วก็พยายามมากขึ้นไม่ขี้เกียจ
อันนี้มากกี้ได้ไปนำเสนอผู้จัดเองไหมคะหรือว่ายังไงให้เส้นทางน้องเข้าไปเลย
ก็มีบ้างค่ะ
มีปรึกษาพี่บอยไหมครับพี่บอยก็เป็นป๋าดัน
<laughs> มีบ้าง
ดันน้อง
น้องมาสู่
อันนี้เขาสำเร็จไปแล้ว <laughs> หนึ่งคนก็ที่จริงเราก็อยากให้น้องทำงานมาตั้งนานแล้วนะแต่ด้วยความที่เขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
คือไม่สามารถที่จะทำหลายๆอย่างรวมกันได้อะไรเงี้ยแต่ละคนเรามีความสามารถไม่เหมือนกันใช่ไหมคะของเขาอาจจะแบบว่าสมาธิสั้นหน่อยเราก็เลยให้เขาโตขึ้นสักนิดนึงตอนนี้ก็คิดว่า
อืม
น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องมาช่วยกันทำงานละ
เรียกว่าเห็นตัวอย่างจากพี่บอยประสบความสำเร็จแล้วก็อยากน้องมา
อืม ดันบ้าง
<laughs> ก็เผื่อว่าน้องหนูกับพระหน่องจะได้ทำงานด้วยกันค่ะ
อ๋
อ่า
เป็นคู่จิ้นน้องอย่าง
อ
คู่จิ้นน้องอย่างเงี้ย
นี้
อย่างนี้กลัวน้องจะกดดันไหมคะเพราะว่าหลายคนก็เอามาเปรียบเทียบกับเราอะไรอย่างนี้
ครับผม
คือเราต้องบอกก่อนเลยว่าเปรียบเทียบมันมีแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาต้อง คือเราก็มีสอนหลายๆอย่างนะว่าอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราก็มีสองหูอ่ะเข้าหูซ้ายก็ให้มันทะลุหูขวาออกไปอะไรที่มันดีเราก็เก็บมันเอาไว้แล้วก็เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือเขาก็รู้แหละว่ามันต้องมีการเปรียบเทียบแต่ว่าต้องบอกมาเลยว่าแต่ละคน สไตล์ไม่เหมือนกันค่ะแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันความสามารถไม่เหมือนกันความสามารถที่น้องมีหนูไม่มีความสามารถที่หนูมีน้องไม่มีเพราะฉะนั้นเรา ช่วยกันได้อ่ะ
อย่างนี้ให้กำลังใจน้องยังไงบ้างคะมากกี้
ก็ ให้เขาตั้งใจค่ะ อยากจะให้เขาตั้งใจ อยากจะให้เราก็ให้กำลังใจเขาเรื่อยๆนะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องช่วยกัน เพราะว่าเรามีประสบการณ์มากกว่านะคะแล้วก็ช่วยเขาให้ได้มากที่สุด
ครับ
พี่บอยล่ะครับ ก็ยังดันน้องคนเล็ก
ครับ
ตอนนี้ยังไงครับ
น้องพัด
น้องพัด
ตอนนี้คนเล็กก็ยังครับ ตอนนี้เขายังเรียนไม่จบ เดี๋ยวรอเรียนจบก่อนเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งว่าเขาจะยังไงอะไรเงี้ย
แล้วเขาสนใจทางด้านนี้ไหมคะถ้าไม่มาคุยกับบอย
เขาก็ความจริงก็ยังลังเลลังเลอยู่นิดนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าความจริงคือเขาก็ชอบเหมือนก็ทำงานอยากทำงานที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาตัดสินใจยังไงแล้วคือเรื่องนี้แบบที่บ้านเราแต่น้องเลย คือมันก็มีงานติดต่อเข้ามาแล้วก็ถามน้องว่าอยากทำไหมอะไรยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องดูครับอาจจะแบบมีอะไรครับ reacting ที่ช่องอะไรเงี้ยครับ
และอย่างน้องวันใหม่อะคะตอนนี้มีหนังสือมาติดต่อถ่ายแบบแล้วค่ะ
ครับ
น้องวันใหม่
น้องวันใหม่เหรอครับก็มีบ้างครับมีหนังสือบ้างมีรายการบ้างครับผมแต่ว่าตอนนี้คือเอกสารของน้องยังไม่เรียบร้อยก็เลย
ยังทำอะไรไม่ได้
ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ครับ